พอมารู้อีกทีเขาก็เอาของผมไปโพสต์แล้วลง story ครับ
อ๋อซึ่งเราพยายามจะยืนยันว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้อง
ใช่ครับผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
แล้วอยู่ๆเขาโพสต์นี่คือถ้าน้องไปสังเกตเห็นจากไหนอะคะว่ามันมีโพสต์เหมือนทะเบียนราษฎร์
ก็จาก story ครับ เป็นชื่อผม
อ๋อเขาขึ้น story เลยแล้วเขาแท็กชื่อเราไหม
ใช่ครับ ไม่ได้แท็กครับแต่ว่า เออถ้ายังไม่หยุดก็เดี๋ยวพวกเพื่อนผมจะเป็นรายต่อไปครับ ประมาณนี้
อ๋อแสดงว่า story ที่เขาโพสต์เนี่ยมันมีข้อความใช่ไหมว่าถ้าไม่หยุดก็จะเป็นเพื่อนเราก็จะเป็นรายต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
ที่ตอนแรกที่เขาบอกว่ามายืมเงินพี่เรามันนานหรือยังครับ
ก็เรื่องนั้นนานอยู่ครับ
กี่เดือนกี่ปีแล้วครับเงินเท่าไหร่
ประมาณ สองเดือนได้ไหมครับ
เงินเท่าไหร่ครับ
มันไม่ได้จำนวนเยอะมากครับประมาณ
ประมาณ
ห้าพันมั้งครับ
อืม
แล้วพี่เราไปรู้จักกับแก๊งนั้นได้ยังไงอะคะทำไมเขาถึงมายืมเงิน
ผมไม่แน่ใจน่าจะรู้จักเป็นการส่วนตัวครับ น่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็มายืมเงินกันแต่ทางนี้ฝั่งเขาไม่คืนครับ พี่ผมก็เลยโพสต์แฉไปโพสต์ประจาน
เดี๋ยวนะครับคือเขามายืมเงินรุ่นพี่เรา
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาจะตามตัวค่ะเขาจะตามตัวรุ่นพี่เราทำไมเขาจะจะใช้คืนหรอ
เพื่อความ อืม
ไม่แน่ใจผมไม่รู้ว่าตามอะไรแต่ตามไปทำร้ายหรืออะไรผมก็ไม่มั่นใจครับอันนี้ ใช่ครับ
เขาได้ถามชื่อเราจากรุ่นพี่ที่เราสนิทไหม
อ่า
เหมือน
ตอนนั้นอะ
ชื่อผมมันน่าจะแบบมีใครไปบอกหรือหลุดมั้งครับจากธนาคารหรืออะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็เลยเอาชื่อผมไปค้นมั้งครับมันน่าจะค้นได้ผมไม่รู้ว่าค้นยังไงครับทะเบียน
พี่คนนี้เราสนิทด้วยไหม
ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะรู้จักกันในเกมนี่แหละ
แล้วโพสต์นั้นคือเราเป็นคนเห็นเองเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนผมเห็นครับแล้วก็แคปมาให้ลงกลุ่มพวกเพื่อนผม
อืม แสดงว่าเพื่อนเราก็คือเป็นเพื่อนกับเขาในเฟซ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนเรารู้จักเขาไหมครับ
รู้จักครับแต่ไม่ได้สนิทก็คือเป็นพี่กันรู้จักกันในเกมครับ
อืม
นอกจากโดนขุดเรื่องข้อมูลทะเบียนราษฎร์แล้วมีโดนทำร้ายอะไรด้วยไหม
ไม่ยังไม่มีครับยังไม่มีตอนนี้
คือที่แก๊งนั้นมายืมเงินรุ่นพี่เราอะค่ะรุ่นพี่ได้ให้ไปไหมคะ
มีแค่นั้น ให้ครับให้แต่เขายังไม่ยอมคืนตามกำหนดครับ
แล้วรุ่นพี่เราไปทวงไปไปเหมือนเหมือนจิกทวงเขาไหมเขาถึงโกรธอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็ก็ทวงครับแบบว่าเออเมื่อไหร่จะคืนอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเราไปมีส่วนร่วมในการทวงอะไรเขาไหมคะ
ไม่ไม่มีเลยครับ
แล้วทำไมเขาถึงต้องมาเหมือนขึ้นทะเบียนราษฎร์น้องอะ
ผมไม่รู้เลยครับเรื่องนี้ผมก็เพื่อนมันแคปมาให้ผมดูผมก็เออมันมันเอาของผมไป
คือคือขึ้นทะเบียนราษฎร์น้องแค่คนเดียวไหมหรือว่ามีคนอื่น
ใช่ครับแค่ผมผมคนเดียวแต่ถ้าแบบยังไม่หยุดก็อาจจะมีของคนอื่นเพื่อนผมสองสามคน
โดยส่วนตัวแล้วเราคิดว่ามันมีเหตุผลอะไรที่แก๊งนั้นเขาเอาเราไปแขวนในโซเชียล
ก็อาจจะรู้จักเห็นผมรู้จักกับพี่คนนั้นมั้งครับ ประมาณน่าจะแค่นั้นเลยแล้วก็ชื่อผมมันหลุดด้วยชื่อเพื่อนผม
แต่ว่า แต่ว่าพี่ของพี่คนที่ให้ยืมเงินไปอ่ะไม่โดน ไม่โดนใช่ไหม
อาจจะโดนข่มขู่มั้งครับประมาณนั้นแต่ยังไม่ได้แบบค้นทะเบียนราษฎร์
อ่าข่มขู่ยังไงบ้างคะ
ข่มขู่ ผมก็จำไม่ค่อยได้เลยครับ
ขู่ทำร้ายหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ
หลังคนที่โพสต์เราเห็นโพสต์เราได้ติดต่อไปสอบถามไหมครับว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
มีเพื่อนผมทักไปอยู่ครับว่าพวกผมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาก็ ก็นั้นไม่น่าจะลบครับไม่ลบก็ยังไว้อยู่ดี
ส่วนตัวเราเองเราได้คุยกับ คนที่โพสต์ไหมครับหรือว่า
ไม่ได้คุยครับแต่ได้รู้จักชื่อผ่านๆรู้จักชื่อ
เราได้แสดงเจตนาไหมว่าเราไม่ได้เป็นคนทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วทำไมถึงมา กล่าวหาโพสต์เรา
ก็บอกเพื่อนอยู่ครับเออผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทำไมเขาเอาไปทำอย่างนี้
แล้วตอนนี้
ขอย้อนไป ขอย้อนไปนิดนึงที่เราบอกว่าเพื่อนเราไปเห็นเขาโพสต์อ่ะคนที่โพสต์อะเป็นใคร ขอชื่อเล่น
คนชื่อแมวครับ
อ่ะนะครับ
คนชื่อแมวครับเมล
เมล
เมล
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้นอกจากนอกจากส่วนตัวของผมเองเนี่ยครอบครัวคือหมายถึงในมุมของพ่อแม่หรือว่าแฟนอะไรเงี้ยมีคนอื่นที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้เพิ่มด้วยไหมครับเอามาละล้านคน
ยัง ยังไม่มีครับพ่อแม่ก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน ใช่ครับยังไม่มีใครรู้
หลังจากที่เรารู้ว่าเขาโพสต์เราเอาไปแขวนน่ะเราได้มาแจ้งความยังไงบ้างครับ
ไม่ได้มาแจ้งเลยครับเพราะผมเพราะผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน
กลัวอะไรหรอครับตอนนั้น
ก็ก็กลัวอยู่ครับ
หลังข้อมูลทะเบียนราษฎร์หลุดเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรตามมาไหม หลังจากนั้นนะครับ
ก็มีคนมาถามมั้งครับว่าเออเนี่ยใช่ทะเบียนราษฎร์ไหมใช่อะไรประมาณนี้ ก็มีคนมาถามแต่ยังไม่ได้มีผลกระทบเรื่องโทรคอลเซ็นเตอร์หรืออะไรมาเนี่ยครับ
เราเราคิดว่าหลุดมาได้ยังไงครับทะเบียนราษฎร์เนี่ยจากหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนหรือยังไง
เราไม่ใช่ ผม เขาผมไม่รู้ว่าเขาค้นได้ไงเหมือนกันครับเพื่อนผมมันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาค้นได้ยังไง
คือเราไม่รู้วิธีการ
ใช่ครับไม่รู้เลยครับไม่รู้
เรา
คิดว่าเด็กสิบหกที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้คนนั้นอ่ะคิดว่าเป็นคนคนข้อมูลเราไหมครับ
ไม่ใช่ครับคนที่ชื่อคนเขาชื่อแมวครับเหมือนเขาชื่อผมรู้แค่ว่าชื่อแมวอะชื่อเมล
คนที่ค้นใช่ไหม
เมลใช่ไหม
ใช่ครับ
สรุปเมลหรือแมวนะ
เมลครับแต่ชื่อชื่อเขาเรียกกันเรียกได้ทั้งสองครับเมลกับแมวเขาเรียกกันทั้งสอง
อ๋อ โอเค
เราช้อปปิ้งออนไลน์บ่อยไหม
ก็สั่งของบ่อยครับ
เมลนี่เราทราบไหมครับว่าถูกดำเนินคดีไปหรือยังตอนนี้
น่าจะอยู่ในแก๊งนั้นครับแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ในสี่คนนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาไม่ได้โพสอะไรเลยเหมือนเขาจะเอาพยายามเอาตัวรอดประมาณนั้นครับ
ที่วันนี้เรามาแจ้งความเพราะว่ากังวลใช่ไหมครับหรือว่ากังวลความปลอดภัยหรือว่ายังไง
ก็ความปลอดภัยด้วยครับ
เขาโพสต์นานหรือยังคะ
โพสต์มาถึงโพสต์ story ครับ
หมายถึงใช่ใช่
ใช่ใช่
สองเดือนครับประมาณนี้มันสองเดือน
หลังหลังจากยืมเงินนานไหมคะหลังจากเงินรุ่นพี่นานไหม
หลังจากยืมเงินมาประมาณเดือนนึงครับแล้วเขาค่อยมาโพสต์
หลังจากที่เขาโพสต์ข้อมูลของเราแล้วมีข้อมูลอื่นๆที่เขาโพสต์อีกไหมครับ
ไม่ได้โพสต์ครับแต่เหมือนจะค้นของเพื่อนผมไปแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาโพสต์ลง ใน Facebook Story
แล้วรู้จักกับคนอื่นในแก๊งโอริโอไหม
ผมไม่ได้ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวครับแต่เพื่อนผมน่าจะเคยคุยด้วยอยู่แต่ผมอันนี้ตัวส่วนตัวผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรไม่รู้จักเลยครับ แค่ยินชื่อเฉย
หลังจากเรารู้ว่าเราเอา โดนโพสต์อย่างเงี้ยครับได้มีการไปปรึกษาพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดอะไรยังไงไหม
ผมเพิ่งมาปรึกษาตอนที่มันออกข่าวครับบอกว่าเออเนี่ย แบงค์โดนผมโดนคนนะอะไรเงี้ยเนี่ยจะไปแจ้งความยังไงไหมผมก็บอกพ่อแม่มาเนี่ย
แล้วที่บ้านเราว่าไงบ้าง
เพราะว่าเออตอนแรกเขาก็ยังไม่เชื่อครับพอมาถึงตอนนี้เขาก็ค่อยมาเชื่อ
ตอนนี้เรายังเก็บโพสต์นั้นไว้อยู่มันได้มีการแคปภาพไว้ไหมครับ
มีครับ มีแคปไปอยู่
ที่เราตัดสินใจมาแจ้งความวันนี้เป็นเพราะว่าเราเห็นที่กันจอมพลังโพสต์ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ ก็เขาติดต่อมาให้ผมมาแจ้ง
ที่ถามแบบว่าการที่เราออกมาในครั้งนี้เรายังมีความกังวลอะไรไหมกลัวว่าพวกเขาจะมาทำอะไรเราอีก
ผมก็กลัวน้องๆเขาเพราะมันไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่พวกผมรู้นะไม่มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวครับที่ทำแบบนี้ ยังมีกลุ่มอื่นอีก
วันนี้เตรียมหลักฐานอะไรมาแจ้งความบ้าง
ก็ต้องถามพ่อแม่ผมเลยครับผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนตัวคิดว่าเขาโพสต์ทำไมทำไมเขาต้องแบบเอาเรามาแขวนอย่างนั้น
ก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องที่ เขาไม่มีตังค์คืนพี่ผมครับแล้วแบบพี่ผมไปทวงไปอะไรเงี้ยเขาน่ารำคาญเออคนแต่แบบประมาณขู่ครับว่าเออเดี๋ยวจะเล่นพวกน้องเองอะไรมาเนี่ยครับ
ก็คือเหมือนแบบเหมือนแค้นที่มาลงที่น้องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
คาดหวังให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่มาแจ้งเพื่อความสบายใจเฉย
เปิดหลังเปิดภาพให้ดูหน่อยนะครับที่ว่าเราแคปเก็บไว้ เปิดได้ไหมมันมีสด
พี่รถต่อไหม ต่อ
ไม่ต้องไม่ต้อง เออไม่ไม่ได้ต้อง เขาแคปไปเนี่ย
เดี๋ยวพี่รถต่ออีกนิด
รถมันเปิดได้ไหม
มันเปิดแต่ไม่มีชื่อมีอะไร
เปิดได้ไหมคะ
พอดีมันมี
มีชื่อแต่มันมีเซ็นเซอร์ไปแล้ว
ไม่ผมไม่ได้เซ็นเซอร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้เซ็นเซอร์
ยังไม่ได้เซ็นเซอร์
อ๋อมันเป็นแบบ
อ่าเดี๋ยวขอลงในกลุ่ม
มีมีเซ็นเซอร์อยู่
อ๋อเป็นทุกอย่างเลยโอเค
มันมีสดอะเดี๋ยว
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อย่าอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
มีสดนะคะ
อุ้ย
ไม่ได้เปิด
ไม่เซ็นเซอร์เลย
น้องให้โชว์ว่า
เดี๋ยวเป็นหลังไมค์
เขา
อ่าเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ก่อนนะ
เป็นการโพสต์ทะเบียนราษฎร์ของระบุข้างในเป็นข้อมูลส่วนตัว
ตัวเราคิดไหมว่าอาจจะมีตำรวจที่ ที่เขาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรืออะไรแบบนี้
ผมคิดว่าน่าจะมีแน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้
เป็นเพราะอะไรถึงมั่นใจเลย
ประมาณเนี้ย
ผมว่าเขาไม่น่าจะค้นได้มั้งครับมันแค่คนนั้นน่าจะมีเบื้องหลัง
นี่ชื่อ
ผมก็ได้ยินว่ารู้จักกับตำรวจในพื้นที่นั้นด้วยครับ ที่ผมรู้
โอเครูป โอเคประมาณนี้ได้
ประมาณนี้
จะสิ้นนะ
น้องน้องน้องเคยเจอเมลหรือแมวคนนี้แบบ ตัวเป็นๆไหมตัวแบบ
ไม่เคยเจอครับไม่เคย
คือรู้จักแต่ชื่ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับรู้จักผ่านเพื่อนนี่แหละครับ
เคยไปเจอใครในแก๊งไหมครับตัวเรา
ไม่ไม่เคยแล้วเพราะผมไม่ได้ไปยุ่งกับพวกเขาอยู่แล้ว
หลังจากที่เขาโพสต์เนี่ยครับเขารู้บ้านเรา
แล้วมันมีใครตระเวนอยู่ที่บ้านเราแปลกๆบ้างไหม
ยังยังครับยัง
แล้วเราระแวงไหมกลัวไหม
ก็เวลาไปเที่ยวก็มีกลัวบ้างครับ ไปข้างนอก
แต่ไม่มีคนแปลกหน้าที่เข้ามา หน้าบ้านหรือมาตระเวนดูหรืออะไร
ยังไม่มีครับ
ตรงกดนี้เลยก็ได้
อ่ะโอเค อันนี้เป็นเป็นภาพ
เซนเซอร์แล้ว
เซ็นเซอร์แล้ว
ตกใจ
เซ็นเซอร์แล้ว
ตกใจ
อ่ะ
เอาอีกที
อ่ะ
ดูค้างไว้
อ่าเดี๋ยวให้ ผู้ชมนี้เป็นทะเบียนราษฎร์นะคะที่มีการโพสต์ประจานน้องอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูที่ที่ทนายโรสนะคะตอนแรกเราตกใจคุณผู้ชมเพราะว่า เรานึกว่ายังไม่ได้เบลอไม่ได้เซ็นเซอร์นะคะคุณผู้ชม ให้ ดูสภาพ ตรงนี้เองนะคะมัน เป็นเหมือนหน้าจอ แคปหน้าจอ
อ่านได้ไหม
ที่เราที่โชว์อยู่ตอนนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นโพสต์ที่น้องเขาแคปมานะคะ แคปเก็บไว้ก็คือเป็นโพสต์ที่มีการข่มขู่นะคะ แล้วก็เป็นจากขาวๆข้างล่างอะค่ะ มันจะเหมือนกับเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เปิดทะเบียนราษฎร์เอาไว้เนาะตัวนี้แหละที่น้องเขาไม่สบายใจ เพราะมันขึ้นชื่อขึ้นเลขบัตรประชาชนทุกอย่างอะค่ะ ในเนี้ยเหมือนเหมือนทะเบียนราษฎรเลย น้องเขาก็เลยไม่มั่นใจแล้วก็กลัวในเรื่องนี้นะคะ วันนี้ก็ทนายโรสนะคะ ก็เป็นตัวแทนคุณกันจอมพลัง ก็นี่แหละประสานงานต่อพาน้องเขามาแจ้งความ ในวันนี้จะได้ไปตรวจสอบต่อกัน แล้วก็อัปเดตนิดนึง คนที่โพสต์นี้เนาะคนคนโพสต์อันเนี้ยค่ะ มีการดำเนินคดีถูกจับไปแล้วนะ แล้วก็
ยังไม่แน่ยังไม่แน่ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า
ใช่ คือมีหนึ่งในเนี้ยโดนจับไปแล้ว แล้วก็กำลังซักทอดอยู่ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
ไปดูว่าไอ้ที่โพสต์เนี่ยเป็นของ เป็นของคนนี้เป็นคนค้นหาหรือเปล่า หรือว่าเป็นหน่วยงานไหนค้นหา
ใช่ค่ะ
ให้ตำรวจดูอีกทีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราแจ้งความกันแล้วก็ขออัปเดตต่อเลยว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่สำนักบริหารการทะเบียนที่กรมการปกครองนะคะ ไปขอให้หน่วยงานเช็คว่ามีใครเข้าไป ขอเช็คทะเบียนราษฎร์ของน้องเขาบ้างในระบบค่ะ
ทนายรถครับขอเป็นความรู้การที่นำทะเบียนราษฎร์หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียจะโดนอะไรบ้างครับ
เอาคนแชร์ก่อนนะ คนโพสต์ก็จะเป็นหนึ่งโดนแน่ๆแหละ พี ดี พี เอ กับสองอย่างของน้องเขาเนี่ยมีข่มขู่มีอะไรพวกนี้ก็จะเป็น กฎหมายอาญาในเรื่องของข่มขู่ให้เกิดความกลัวของน้องเขาก็จะเป็นโดยสื่อสาธารณะด้วย อันนี้ของคนแชร์ค่ะ
แล้วก็พรบคอมนี่โดนด้วยไหมคะเข้าด้วย
ค่ะ พี ดี พี เอ ค่ะใช่
อืม
สิบสี่ครับ
คนหามาคนหามาก็โดนค่ะซึ่งตอนนี้เรากำลังอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนหาข้อมูลนี้มาเอามาจากไหนนี่แหละและข้อมูลเนี้ย ใครเป็นคนให้มาเป็นการ ให้ประโยชน์ ช่วยเหลือซื้อขายหรือยังไงนี่แหละเป็นตัวที่เราอยากรู้แล้วก็อยากจะนำเสนอให้กับประชาชนด้วยเพื่อเป็นการระวังตัวเองเพราะข้อมูลพวกนี้มันสำคัญมากๆสำหรับทุกคน ก็เหมือนกันค่ะเป็นคนที่ search จัดหามาค่ะคุณไม่มีหน้าที่ปกติเนี่ยคนที่มีหน้าที่จะหาข้อมูลพวกนี้ได้ค่ะก็จะเป็นหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มีสิทธิ์ในการค้นนะคะเขาจะมีสิทธิ์ในการค้นเหมือนเหมือนเอาไปอำเภอไปเขตใช่ไหมคะเราไปค้นทะเบียนราษฎร์ของใครเพื่อดำเนินคดีหรือว่าขอไปขอดูอะไรคุณต้องกรอกต้องระบุว่าใครไปขอขอไปเพื่ออะไรเขาถึงจะให้คุณดูเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหมือนกันค่ะพนักงานสอบสวนอ่ะคุณมีการถูกแจ้งความมีการดำเนินการแจ้งความเขาจะเข้าไปเช็คตามหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ถ้าใครไม่มีหน้าที่และการรับผิดชอบพวกนี้คุณจะเข้าไปดูไม่ได้ค่ะ
คุณกันกระซิบมาครับมีหลักฐานเด็ดจะมาเปิดให้อีกเป็นแชท เกี่ยวกับพวกนี้เกี่ยวกับทะเบียนทะเบียนราษฎร์นี่แหละ
ค่ะ
เหมือนจะมีการซื้อขายกันหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลย
ใช่อันนี้แหละเลยอยากให้รอรอติดตามกันต่อค่ะเพราะว่าอันเนี้ยยังไม่จบมันยังมีอะไรเด็ดๆให้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเยอะเลยค่ะ
โอเคครับพี่
เราจะเปิดกันวันไหนครับในส่วนแชทที่ว่า
อาจจะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปสำนักทะเบียนไงแล้วก็เดี๋ยว
ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปสำนักทะเบียนกัน
เดี๋ยวตามต่อ แชทเด็ดเลยแชทเด็ดเลยผมเห็นแล้วโอ้โห โดนแน่ ผมผมยังไม่รู้แต่คุณการกระซิบมาไงผมผมยังไม่เห็นผม
ค่ะ ยังไม่เห็นกันค่ะ
ผมเอ่อประมาณนี้แล้วกันพี่เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปไปข้างในกัน
อายุสิบอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
สิบสี่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปข้างในเดี๋ยว
ใช่ครับ
แล้วในข้อมูลที่มันโพสต์ในตัวของอะไรคือของอ่านดูแล้วใช่ป่ะเลขบัตรประชาชนประชาชนใช่หมดเลยใช่ป่ะ
ตำรวจรับ หนูอายุเท่าไหร่ลูก
คือบางอย่างมันก็ไม่ตรงครับที่ผมเห็นมาบางทีผมไม่รู้ด้วยแต่ชื่อผมวันเดือนอะไรเงี้ยตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอไมค์หน่อย
แล้วว่าเลขบัตรประชาชนตรงป่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
เอฟซีไปไหนละ
หนูหนูลองดูได้ไหมว่าตรงป่ะแต่ถ้า search มาขนาดนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ไม่น่าจะแบบว่าผิดแล้วแหละ ไม่ดูมันเห็น
เอาอย่าง
พร้อมนะครับ
ครับ ผมพันตำรวจเอกสมโภชทองมูลผู้กำกับการสน.ร่มเกล้านะครับวันนี้ ก็มีน้องมีผู้ปกครองของเด็กชายวายุชำนาญนะครับได้พาเด็กชายวายุชำนาญมาแจ้งความนะครับเกี่ยวกับกรณีได้มีบุคคลหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังสืบสวนนะครับว่าได้เอา ชื่อ ชื่อเด็กชายวายุนะครับเอาในทะเบียนราษฎร์เอาไปโพสต์ในสตอรี่นะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยซึ่งไม่ได้รับความยินยอมของผู้ปกครองและเด็กชายวายุนะครับก็ เป็นการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองข่าวสารสองห้าหกสองนะครับก็มีโทษปรับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับในส่วนนี้ทางสน.ร่มเกล้าได้ดำเนินการรับแจ้ง เพื่อสืบสวนและติดตามจับกุม ผู้ที่เอาไปโพสต์นะครับและก็นัดสอบปากคำ น้องซึ่งเป็นเด็กอยู่กับผู้ปกครองวันเสาร์นี้นะครับเพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐานและก็สืบติดตามจับกุมตัวผู้ที่เอาไปโพสต์นะครับทำให้น้องได้รับความเสียหายตามพรบคุ้มครองข้อมูลข่าวสารสองห้าหกสองครับ
จากการสืบค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์อะค่ะจากข้อมูลที่น้องให้มากับทะเบียนราษฎร์ตัวจริงที่ตำรวจ search เนี่ยมันตรงกันไหมคะไม่ว่าจะเป็นชื่อพ่อแม่ ไอ ดี
ไม่ตรงตรงแค่มีเฉพาะชื่อน้องเท่านั้นนอกนอกนอกนั้นในข้อมูลทั้งหมดที่ดูเบื้องต้นไม่ตรงเลย
เป็นลักษณะของการตัดต่อ
ก็น่าจะทำขึ้นมาครับ คือเอาอาจจะไปสวมของคนอื่นหรืออันนี้ต้องต้องตรวจสอบก่อนว่า ข้อมูลที่มันมีที่ปรากฏเนี่ยเป็นของใครยังไม่รู้เลยตอนนี้
แล้วถ้ามีการสวมจริงจะมีความผิดอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ก็ปลอมแปลงของบุคคลอื่นครับ ครับ ก็มี ก็ถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารอีกอีกอีกข้อหาหนึ่งนะครับ ก็
อยากจะให้ทางผู้กำกับให้ความมั่นใจนิดนึงกับทางน้องผู้เสียหายว่าแบบเราจะทำงานเต็มที่
ครับผมก็หลังจากเราสอบปากคำจากน้องและผู้ปกครองแล้วเนี่ยเราก็จะดำเนินการประสานตรวจสอบไปยังทะเบียนราษฎร์และก็เพื่อดูว่าข้อมูลที่ ผู้ต้องหามาโพสต์เนี่ย มีการปลอมแปลงหรือไม่หรืออย่างไรนะครับก็จะรีบดำเนินการทำให้ให้เสร็จภายในสัปดาห์หนึ่งครับ
จากที่ดูเบื้องต้นนะคะพอจะระบุได้ไหมคะว่ามันหลุดมาจากหน่วยราชการหรือหลุดมาจากหรือเป็นเพียงแค่การตัดต่อเฉยๆ
ก็ก็ก็ดูเบื้องต้นน่าจะเป็นการตัดต่อนะครับเพราะรูปแบบมันไม่เหมือนกับของทะเบียนราษฎร์ของที่ใช้กันของหน่วยราชการ ครับ เพราะข้อมูลส่วนอื่นๆก็ไม่ตรงกันเลยมีแค่ชื่อน้องเท่านั้นที่ตรงที่ดูด้วยเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ ครับ
เอามาครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โรสขอนิดนึงนะคะก็พรุ่งนี้นะคะก็ยังเหมือนเดิมคือวันนี้เรามาตรวจสอบเบื้องต้นกันว่าไอ้ที่โพสต์ไปเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นการสวมเอาทะเบียนราษฎร์คนอื่นมาสวมก็ได้ แต่ว่าเพื่อความสบายใจพรุ่งนี้เราก็ยังไปที่สำนักงาน ที่อะไรนะลืมไปแล้ว สำนักงานบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกันอยู่นะคะเพื่อจะดูว่ามีใครเข้าไปค้นข้อมูลของน้องอยู่หรือเปล่าเพื่อความสบายใจนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับในส่วน
ครับ สวัสดีค่ะ
ในส่วนของทนายนะคุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้กับทีมงานของกันจอมพลังนะครับก็ยังคงจะเดินทางเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะไปติดตามที่กรมการปกครองครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลท่านผู้กำกับครับขอนิดนึงในเคสแบบเนี้ยทางสนเราเคยเจอมาบ้างไหมครับในการค้นเอกสารแล้วก็เหมือนทำปลอมแปลงขึ้นมา
สนยังยังไม่เคยเกิดขึ้นครับแต่มันก็มีก็เคยทราบข่าวที่อื่นมีการเอาทะเบียนราษฎร์ไปโพสต์กันเอาไปขายกันก็มีตามหน้าสื่อครับ
ท่านผู้กำกับแล้วในกรณีเนี้ยเราจะมีการปราบปรามยังไงให้มันแบบหมดไปนะฮะ
อ๋ออันนี้ ท่านผบตรก็ได้มีคำมีคำสั่งกำชับกำกำชับทุกครั้งนะครับว่า อย่ากำชับว่าอย่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาข้อมูลไปไปขายนะครับหรือเอาไปให้บุคคลอื่นนะครับว่าครับก็มีการกำชับและก็เข้มงวดแล้วก็มีการ สั่งให้ผู้กำกับแล้วก็ผู้บังคับการเนี่ยตรวจคอยตรวจส่องดูแลนะครับห้ามให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการค้นข้อมูลเนี่ยไปเอาข้อมูลเนี่ยไปเปิดเผยครับก็มี
ท่านผู้กำกับครับเห็นเมื่อกี้มีการพูดคุยกันอยู่นานเลยทำไมถึงมีกระบวนการในการตรวจสอบนานขนาดนี้ครับ
อ๋อก็ ก็เนื่องจากว่า ข้อมูลในทะเบียนราษฎร์เนี่ย มันมีชื่อไม่ตรงกันก็เลยนั่งดูกันพิจารณาว่าอะไรไม่ตรงกันมั่งเพราะทะเบียนราษฎร์จริงอ่ะมันมีข้อมูลแบบนี้มีแค่ตรงอันเดียวก็เลย แช่ชื่อ ครับ
ที่เหลือก็คือไม่ตรงเลยใช่ไหม
ไม่ตรงเลย
ท่านผู้กำกับครับในกรณีที่ประชาชนอยากจะขอดูเรื่องของทะเบียนราษฎร์มีในกรณีไหนบ้างที่สามารถดูได้แล้วก็ต้องไปขอดูกับใครครับ
อ๋อไปไปที่ไปที่เขตได้เลยครับไปขอ
สามารถคัดทะเบียนราษฎร์ได้
ใช่
ในกรณีไหนบ้างครับ
กรณีที่ก็ทุกทุกกรณีคือเขามีเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เราไปขอได้เลยแต่บุคคลอื่นขอไม่ได้แค่นั้นเองครับ
อ่าฮะ ถ้าสมมติว่าอยากจะขอข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่นเนี่ยต้องเป็นในกรณีไหนบ้างครับ
อ๋อก็ ไป ต้องได้รับความยินไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ได้ให้ความยินยอมครับ
ครับ
นอกจากมันจะมีข้อยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องเอาไปใช้ประโยชน์ทางหน่วยราชการหรือไปรวบรวมอะไรเนี่ยมันมีข้อยกเว้นเหมือนห้าหกข้อครับ
ก็คือยืนยันว่าคัดได้เฉพาะส่วนบุคคลของตัวเราเองเท่านั้น
ใช่ บุคคลอื่นจะมาแอบอ้างแล้วมาขอคัดเนี่ยขอดูไม่ได้เลยแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีอำนาจ ให้ดูถ้าเจ้าหน้าที่